รอมฎอน เดือนอันประเสริฐกับการถือศีลอดที่ส่งผลดีต่อสุขภาพ ในแต่ละปีพี่น้องชาวมุสลิมทั่วโลกต้องร่วมกันถือศีลอดตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกเป็นเวลา สามสิบ วัน ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม จะประกอบศาสนกิจทางศาสนาและถือศีลอดเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อพระเจ้าตามความเชื่อ อีกทั้งเป็นการฝึกวินัย ความอดทน รวมถึงได้รู้จักการบริจาคและการให้ทานแก่ผู้ด้อยโอกาส อย่างไรก็ตาม เดือนรอมฎอนนี้ยังให้ประโยชน์ในอีกหลายประการด้วยกัน หนึ่ง ช่วยล้างลำไส้ให้สะอาด ฟื้นฟูกระเพาะอาหารให้ดีขึ้น และช่วยขจัดสิ่งเป็นพิษที่ตกค้างในร่างกาย รวมไปถึงทำให้ไขมันส่วนเกิน คอเลสเตอรอลในร่างกายลดลง สอง ช่วยปรับระดับอินซูลิน ลดน้ำหนัก เมื่อมีการอดอาหาร จะทำให้ร่างกายมีช่วงเวลาในการหลั่งอินซูลินน้อยลง ทำให้มีการนำไขมันที่สะสมไว้มาเผาผลาญเป็นพลังงานมากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องดีต่อผู้ที่เป็นเบาหวาน และผู้ที่มีน้ำหนักเกิน สามารถช่วยลดน้ำหนักลงได้ สาม กระตุ้นกระบวนการฟื้นฟูเซลล์ทางธรรมชาติ หรือกลไกการกินตัวเองของเซลล์ เป็นการสลัดเซลล์เก่าที่ตายออกไป และผลิตเซลล์ใหม่ขึ้นมา ซึ่งจะช่วยลดโอกาสเกิดโรคบางอย่าง เช่น โรคพาร์กินสัน หรือโรคสมองเสื่อมบางประเภท และที่สำคัญถือเป็นโอกาสที่ดีในการเริ่มต้นลดละเลิกการสูบบุหรี่ ถ้าใจอยากเลิก เราก็เริ่มได้ทันทีตั้งแต่วันนี้ เพื่อตัวเองและคนในครอบครัว